สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกวางทองค่ะนี่ค่ะ น้องกวางทองของแม่ อันนี้คุณแม่ทองเทาสวยมากเลยค่ะมาดูค่ะ คุณแม่ทองเทา น้องกวางทองน่ารักมากเลยค่ะ ดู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  น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักจังลูกแม่ เอาทองตีพันยังกินหญ้าอยู่ค่ะ กินยังไม่เสร็จเลย อันนี้คุณแม่ทองเทาค่ะ คุณแม่ทองเทาขา นี่ค่ะ คุณแม่ทองเทา ดูน้องกวางทอง น้องกวางทองก็น่ารักค่ะพี่น้อง น่ารักที่สุดเลยค่ะ เสียงใคร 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 เสียงใครครับ ให้แม่ดูสิ อันนี้ก็จะเป็นพี่ ทองกวาวค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี